ครับผมมาพบกับบ่าวต๋อยกกอกคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาชมดูก่อนนะครับ ผม โคกหนองนาอัปเดตโคกหนองนาเหมือนเดิมครับผม สวนกล้วยนะครับสวนกล้วย มาอัปเดตนะครับ มันมี คือใบตัวอื่นมันก็ดีนะครับบ่าวต๋อยจะมาตัดนะครับ มาตัดใบ เหลืองๆนี่มันออกครับ มันจะมีใบเหลืองของมันนะครับผม แล้วจะเหลือไว้ประมาณสัก 4-5 ใบนะครับ แต่ละต้นนะครับผม ตอนนี้มันมีใบเหลืองต้นเล็กๆเดี๋ยวมันก็มีใบเหลืองนะครับ พี่น้อง ตัดออก เนี่ยใบเหลืองๆแบบนี้บ่าวต๋อยจะตัดออกครับ ผมเหลือแต่ ใบเขียวไว้เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับอัปเดต สวนกล้วยของบ่าวต๋อยวันนี้นะครับ ผมพี่น้องนะ ว่าเป็นยังไงนะครับผม พัฒนาไปถึงไหนแล้ว ก็จะมาทำการนะครับผม หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้จะ ตัดไปแล้ว ตัดไปแล้ว2ชุดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตัดไปแล้ว2ชุด แต่ฝั่งนู้นนี่ ฝั่งนู้นนะครับ ตัดไปแล้ว3ชุดนะครับ ฝั่งนู้นนะ3ครั้งแล้ว ฝั่งนี้ตัด2ชุดนะครับ ผมก็เริ่มขึ้นใหม่อีกแล้วนะครับ ผม หญ้าก็เริ่มขึ้นใหม่ เดี๋ยววันนี้มาตัดไอ้พวกนี้ออกนะครับ ผม ใบเหลืองๆนี่ออก อัปเดตนะครับผม อัปเดตสวนกล้วยวันนี้นะครับ พี่น้องนะพาพี่น้องมาชม สวนกล้วย ปีนี้ ว่าปีหน้าจะได้กินไหมเนาะนี่ฮะ ปีหน้าเหลืออีกไม่กี่วัน เหลือเดือนเดียวนะครับผม นี่ฝั่งนี้มัน หญ้าจะน้อยหน่อยนะครับหญ้าจะน้อยหน่อย เพราะว่าบ่าวต๋อยถางมาแล้ว บ่าวต๋อยตัดมาแล้วได้3ครั้งนะครับ ตัวนี้ ก็ได้แค่นี้นะครับผม3ครั้งก็ มันจะโดนน้ำหมอกด้วยนะครับ นี่จะมา ตัดใบเหี่ยวๆนี่ออกครับผม ตัดใบเหี่ยวๆใบที่เหลืองๆออกนะครับผมที่เหลืองๆใบนี้เหลืองๆนี่จะตัดออก อัปเดตสวนกล้วยนะครับผม พี่น้อง <coughs> ได้ชมได้ฟังกันนะครับ ฝั่งนี้ สงสัยน้ำหมอกเยอะนะครับผมก็เลย ดูสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่สวนกล้วยเกาะฝั่งนี้นะ นี่แหละ ก็จะประมาณนี้นะครับผม บรรยากาศสวนกล้วยตอนนี้นะครับผมก็ พามาชมเรื่อยๆนะครับ ขนาดตัดครั้งที่3แล้วนะครับผมเนี่ยยังขึ้นสูงเลยนะครับผม ครั้งที่3แล้วขึ้นเร็วมากนะครับโอ้ไม่รู้โตเพราะอะไร โตเพราะว่าน้ำค้างนะครับน้ำค้าง เยอะนะพี่น้องนะน้ำค้างเยอะ อันนี้ ฝั่งนี้ยังพอ หญ้าจะ น้อยน้อยแต่ว่า ไม่ได้ดูแลเขา ก็คิดว่าเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ฝั่งนี้เนี่ยหญ้าจะเยอะมากนะครับผมถ้าช่วงหน้าฝนนะหญ้าเยอะมาก ดีแล้วที่รอดแบบนี้ได้ก็ถือว่าบุญแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็โอเคนะครับบ่าวต๋อยจะเที่ยวตัดเรื่อยๆนะครับผม ทีนี้จะไม่ให้หญ้าขึ้นสูงเท่าไหร่ มีจังหวะโอกาสก็จะตัดเรื่อยๆ โอเคนะครับพี่น้องนะ ก็จะ ประมาณนี้นะครับอันนี้ต้นมะขามส้มนะครับมะขามเปรี้ยว ต้นนี้มะขามเปรี้ยวก็ ลูกใหญ่นะครับปีนี้ ลูกใหญ่ ปีก่อนๆนะครับลูกจะเล็กนะครับแต่มันดก ลูกเล็กแต่ดก แต่ปีนี้ลูกใหญ่ แต่ก็ ไม่ถึงกับเยอะเท่ากับลูกเล็กๆเท่าไหร่ นะครับเนี่ย อัปเดตก็จะประมาณนี้นะครับผมสวนกล้วยคร่าวๆนะครับผม ปีหน้า ว่าจะขยายอีกอยู่นะครับแต่ ลองดูงบประมาณก่อนนะครับงบประมาณมันชักร่อยหรอแล้วนะครับปีนี้ก็ เสียเวลามาทำก็เยอะแล้วก็บ่อย ก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ แวะเข้ามาชมนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่ง ติดตามบ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ